โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็มารีวิวนะครับตัวละครใหม่นะครับ จากตู้ล่าสุดเลยนะครับสงครามเลือดพันปี ก็คือ แคนดิสนั่นเองนะครับ ตัวนี้เลย นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะก็เป็น อ่าตัวละครจากสงครามเลือดพันปีนะ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของเขาแล้วกันเนาะสำหรับแคนดิสนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับสำหรับร่างใหม่ล่าสุดของเขานะครับ แคนดิสนะครับอยู่ในสังกัดของควินซี่สแตนลิเตอร์นั่นเองเนาะสำหรับสีนะครับเขาอยู่ในสีส้มนั่นเองนะครับสำหรับผู้สังหารนะตัวนี้จะเป็นสังหารหัวหน้าหน่วย บวกนั่นเองนะก็ทำให้ อ่า damage ในการตีศัตรูที่อยู่สังกัดหัวหน้าหน่วยเนี่ยแรงขึ้นมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับแคนดิสเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ย ติดสถานะหนึ่งสถานะเนาะก็คือเจ้าตัวของ อ่าสายฟ้านะช็อตหรือว่าไอ เหน็บชา นะครับผม แล้วก็ผมได้มาสองตัวละครนะครับก็เลยเบิกเนตได้สองช่องนั่นเองนะใครที่ยังไม่ดูคลิป เปิดกาชาไปดูได้ในช่องเลยนะครับตัวนี้นะครับเน้นในเรื่องของ เอช พี เนาะก็ใส่เป็นค่า เอช พี กับ เอ่อ Critical มานั่นเองนะครับ ส่วนโซหรือว่าลิงก์เนี่ยเป็นลด cooldown skill สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มาดูที่ท่าโจมตีกันบ้างนะครับแคนดิสในร่างนี้นะก็เป็นตัวละครตีสีน้ำเงินหรือว่าตีระยะไกลเนาะก็ ทุก skill หรือว่าทุกท่าโจมตีเลยเนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะเจ้าตัวของเหน็บชาได้นั่นเองเนาะหรือว่าไฟช็อตตรงนี้นะครับ passive ติดตัวนะครับมีหลบฉุกเฉินให้มาบวกสองนะครับก็ทำให้หลบผิวขึ้นเนาะ มีเพิ่มขอบเขตท่าโจมตีของ skill บวกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ skill ของเขาเนี่ยกว้างขึ้นนะทำให้เราทำ damage กับมอนเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ ลดในเรื่องของสถานะเหน็บชาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถไปพวกด่านเหน็บชาได้แบบชิวๆนะไปยืนแช่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับตรงนี้ ability นะครับที่ให้มานะครับมีเพิ่มความเสียหายของธาตุ ไม่ตายนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีลด cooldown skill สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และในเรื่องของตีกิลหรือว่าด่านธรรมดานะก็จะมีเรื่องของฟินซี่หรือว่าฮิตของ skill บวกมาสองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในตีในกิลเนี่ยจะบวกให้สามนั่นเองนะก็คือตัวเนี้ยตีกิลแรง แน่ๆนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ นะครับแล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติเนี่ยยืดไปอีกห้าวินาทีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทำให้ศัตรูนะครับที่อยู่ในสังกัดของยมทูตเนี่ย นะครับติดสถานะ มากง่ายขึ้นหรือว่ามีโอกาสทำให้ศัตรูที่เป็นเผ่ายมทูตเนี่ยติดสถานะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ มีในเรื่องของเอ่อท่าโจมตีสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเกิดในด่านทั่วไปเนี่ยนะครับบวกสิบ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในกิลเนี่ยเขาบวกให้สามสิบนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับเมื่อศัตรูติดเหน็บชาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกับ skill ของเขาทุก skill เลยนะครับมีลดค่าพลังป้องกันมาให้ด้วยนะ และมีในส่วนของเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า Sharp Shooter มาให้ด้วยก็คือไม่สนใจในเรื่องของกฎการบอสถ้าโจมตีสีน้ำเงินหรือว่าตัวตีระยะไกลเนี่ยไม่สนใจนะสามารถตีพวกเกาะได้อะไรประมาณนี้นะครับ และมีในเรื่องของผู้สังหารกิลอีกนะครับบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นตีกิลนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่กิลบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเนาะ มีในเรื่องของเพิ่มนะครับพลังแรงดันวิญญาณผิดปกติแปดสิบ เอ่อแรงดันวิญญาณให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเกิดศัตรูติดสถานะผิดปกติเนาะก็จะเพิ่มให้เป็นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถือว่า Candice Ability เนี่ย โหดนะถือว่าโหดเลยนะครับร่างนี้นะแล้วก็ในเรื่องของเอาไว้ตีกิลเนี่ย เก่งแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของลิงก์น้ำหอมเนาะก็ในอบีก็เห็นละนะครับก็จะเป็น เอส พี นะครับใส่ เอส พี ช่องแรกนะแล้วก็ช่องสองจะเป็นในเรื่องของ เลือดเต็มนะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแคนดิสไม่น่าจะโดน damage ง่ายๆเนาะ ก็ใส่ในเรื่องในส่วนของเลือดเต็มเนี่ยก็จะคุ้มนะครับ สำหรับเครื่องประดับที่ใส่เราก็จะเน้นในเรื่องของค่า เอช พี เป็นหลักนะครับ ก็ผมใส่ในเรื่องของเป็ดนะครับเจ้าตัวเป็ดทองที่ได้เกิดใหม่แล้วนะครับแล้วก็มีกางเขนควินซี่นะครับแล้วก็เป็นยาชูกำลังนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีของเฉพาะนะที่เป็นของสแตนลิเตอร์ ไอตัวที่มันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนั้น จะดีกว่านะอันนั้นจะดีกว่าแนะนำมันนั้นเลยนะ นะครับแต่ผมไม่มีไงเออสีนี้ผมไม่มีว่ะ <laughs> สีอื่นผมมีอยู่นะครับแต่สีนี้ไม่มีนะสำหรับลิงก์ก็ใส่เป็นลด cooldown นะครับประมาณนี้นะ ใครมีสองออฟที่ช่วยในเรื่องของ ความเสียหายถ้าโจมตีแรงหรือว่า skill เนี่ยก็ใส่มาได้หรือว่า จะเป็นใน damage ของการติด สถานะก็ได้นะครับผมสถานะเจ้าตัวของเหน็บชาก็ได้นะครับ ไปนะครับ ไปโชว์กันหน่อยนะครับสำหรับ แคนดิสนะครับร่างนี้ น้ำหอมใหญ่เดี๋ยวน้ำหอมใหญ่เสร็จเดี๋ยวไปลองด่านอีเวนต์ด้วยนะไอ้ด่านสุดท้ายเลยนะ น้ำหอมใหญ่เราก็ แคนดิสเป็นตัวสี เหลืองนี่นะครับ เข้ามาลุยด่านนี้กันดีกว่านะครับกติกานะครับมีในเรื่องของบ่อเหน็บชานะก็ ชิลจัด <laughs> แคนดิสไม่ติดเหน็บชาเนาะนะครับมามีตัวที่มีเกาะแข็งด้วยนะไปลุย ไปดู damage กันนะครับ อ่ะ มานะครับ เมื่อกี้ผม auto ไว้ <laughs> มาดูในเรื่องของ movement กันดีกว่านะครับ นี่ movement ก็ถือว่าคล่องนะ แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้กว้างมากนะ หรือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ การโจมตีปกติจะเป็นสี่ step นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ไง ครั้งที่สี่เนี่ย dash เข้าไปแล้วออกมา warp สาม สี่ เออ <laughs> แล้วหลอกนะแล้ว skill ที่หนึ่งครับ เรียกอนุวิญญาณเนาะเขาเรียกควินซี่เรียกอนุวิญญาณนะ เรียกลงมานะครับ skill ที่สองอ่ะ ปล่อยไปด้านหน้านะครับ skill ปล่อยอนุวิญญาณแบงค์หน้า อีกทีหนึ่งไป มาดีหนุ่ม อันนี้ก็ใช้นี่เนาะเขาเรียกไงเจ้าตัวของเหมือนธนูอะเนาะเขาเรียกว่าอะไร เท่อยู่นะ มา skill ที่สามนะครับ full screen นะครับ skill ที่สาม full screen เนาะก็จะเป็นอนุวิญญาณพุ่งมาแหละเฟี้ยวๆไปนะครับ นี่นะยืนบอกเหน็บชานะดูนะ ไม่เป็นไรนะ นี่นะครับอาบิเขาดีนะ ได้แค่บอกเหน็บชาเดียวแหละนี่นี่นะครับ skill สามเฟี้ยวๆ skill สามเท่อยู่นะ มาไอ้หนุ่มตามมาแตกกระจุยไปนะ เก็บทีเดียว skill สามนะ หมดจอไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ นี่ครับผม ถือว่าเท่อยู่นะ skill นะครับ มาดู ultimate กันบ้างเนาะนี่นะครับ ตอนนี้ที่เขาอันนี้เนาะก็เท่อะจูมแตกนะครับผม เรียบร้อยนะสำหรับ skill ดูดีนะผมชอบนะสำหรับส่วนตัวนะผมชอบ สีมันดู <laughs> ดูสวยดีนะครับ เออ นะครับ ก็เดี๋ยวนี่นะมาลองอีเวนต์นะครับ ด่านสุดท้ายเลย ผมยังไม่เล่นเลยสำหรับด่านสุดท้ายนะครับ ด่านสุดท้ายตรงนี้นะครับศัตรูก็เป็นสีม่วงนั่นเองน้องก็นะแคนดิสเราเป็นสีส้มก็ชนะทางอยู่แล้วนะครับ แล้วศัตรูเป็นยมทูตด้วยนะ ก็ทำให้สถานะติดง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้นะ ไป let's go ไปเก็บกี่กี่แต้มวะสามแสนห้าแสนเนี่ยจำไม่ได้ละเจอกันหน่อยนะครับแคนดิสพร้อมบวกคิวหนึ่งไปก่อนคิวสองมีหลบอยู่นี้เหรอ อูลูซอยอ่ะ อันนี้บอก นาโมโหจริงๆเลยโอ้โหนะ อ่านี่มันจะปานมา อันนี้เข้าหลังนะ พวกนี้เข้าหลังนะ อะไรวะ อูลูซอย นี่นะครับ เล่นมันอยู่นะ เล่นมันอยู่ อ่ะ ผมเดินผิดทางนะเออ อยู่ไหนอีกอยู่นี่เหรอ เอ้ยเอ้ย ให้ตายเถอะผมประมาท เนี่ยมันเกิดมาข้างหลังนะ โอเคนะครับหัวหน้าก็จะเป็น เชมปจียังไงเหรอ จนโดนสอนรักของแคนดิสไปนะ นี่คือความเท่ดรู แตกนะครับผม สามแสนเนาะสามแสนแต้มนะครับ เรียบร้อยนะครับ สามแสนเหรอห้าแสนดิเออห้าแสนแต้มนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Candice เวอร์ชันนี้นะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะ แล้วส่วนตัวผมคิดว่ามันเท่ดีเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนตัวก็ชอบนะแล้วก็ skill ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็บีดีเลยนะครับตัวนี้นะครับในเรื่องของการเล่น เนื้อเรื่องหรือว่าเล่น quest ต่างๆก็สบายนะครับแล้วก็เด่นๆเลยคือตีกิวโหดด้วยนะตัวนี้นะครับ boost ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยแล้วเป็น สังหารหัวหน้าหน่วยบวกด้วยนะนะครับตัวนี้ตีแรงแน่นอน killer นะครับอืมแล้วมีติดสถานะนะตัวนี้อ่าตัวนี้จะไม่ได้มีต้านทานทุกสถานะเนาะแต่ว่ายังอ่ายังลดหรือว่าไม่ติดสถานะเหน็บชาด้วยนะครับผมอืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับหรือว่าอีกหนึ่งร่างแหละเพราะว่าเป็นร่างใหม่ล่าสุดของเขาด้วยนะก็อบิดีนะครับ ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ เพลิดเพลินแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ